อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวตลาดเนาะ มาเที่ยวตลาดชอยเนาะ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้ก็มีแม่ค้านะครับ ให้ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ แม่ค้าให้มาหนึ่งกล่องนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณแม่ค้าเนาะ แม่ค้าจากในตลาดนะครับ นี่ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงกะดะนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ตลาดชอยเนาะ นี่น้องนายิบใส่เสื้อสีเหลืองมาวันนี้ก็ได้มะม่วงด้วย เห็นไหม ชอบไหม นายิบ ชอบกินไหม ฮะ อาย อาย มาลู มาลู โอเคนะครับ ก็ขอบคุณแม่ค้านะครับ ที่ให้วันนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เนาะ โอเค